บอกผู้สื่อข่าวนะคะว่าวันนี้จะไม่สามารถ ต้องรอ เลือกตั้งนะคะคุณผู้ชมตอนนี้ยังไม่มีรายงานนะคะว่าทางแกนนำ
ทำไม มันไปไหนมา มันไปไหนมา
มีอยู่ตรงนี้นะคะสื่อมวลชนเองในวันนี้ที่หน่วยเลือกตั้งนะคะคุณผู้ชม ก็จะต้อง ให้ไป เจ้าหน้าที่เขาก็จะมีการ ไป นะคะมากั้นเอาไว้แล้วก็ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนนะคะเข้าไป รับการ ได้จากข้างนอกนะคะ วันนี้คุณผู้ชมหลาย ๆ ที่คาดว่าคนน่าจะเยอะนะคะในการออกมาใช้สิทธิ์เลือก
สวัสดีครับแฟนเพจ The Room 44ทุกคนนะครับ
ตั้ง แล้วก็อากาศค่อนข้างร้อนนะคะวันนี้แค่ประมาณ 8 นาฬิกาอากาศร้อนมาก
อยู่กับผู้สื่อข่าว The Room 44 ครับผมแอดต้องทีคายุพัฒน์หงสำรวยครับ
ๆคุณผู้ชมก็ แจ้งเตือนไปยังคุณผู้ชมทุกคนประชาชนทุกคนที่จะออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันนี้นะคะ
ขณะนี้นะครับคุณผู้ชมเราอยู่กันที่
คลายร้อนกันไป ได้
สวัสดีคุณผู้ชมช่องสำนักข่าว ไอเอ็นเอ็น ทุกท่านนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนสาธารณะวังทองหลาง1 นั่นก็คือเขตเลือกตั้งของพลเอกประวิตรแคนดิเดตนายกพรรคพลังประชารัฐนะคะ โดยวันนี้พลเอกประวิตรเนี่ยได้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในเขตที่ 11 นะคะ เอ้ยเขตเลือกตั้งที่ 5 หน่วยเลือกตั้งที่ 11 เขตสะพาน2นะคะ โดยที่เขตเลือกตั้งแห่งนี้เนี่ย มีประชาชน มาใช้สิทธิ์ทั้งสิ้นจำนวน 470 คน
ซึ่งจากกำหนดการเดิมนะฮะที่ทางพลเอกประวิตรเนี่ยนะฮะจะเดินทางมายังหน่วยเลือกตั้งที่ 11 ตอนเวลา 8:30 น.นะฮะแต่วันนี้ครับมาถึงที่หน่วยเลือกตั้งวันนี้ตอน
โดยคนที่
นะคะ
8:04 น.ครับ
บางส่วนก็นำเอากาดเนี่ยค่ะมาพักคลายร้อนด้วยนะคะ
โดยมีประชาชนนะคะยืนรอต่อคิว เข้าแถวรอใช้สิทธิ์นะคะ โดยพลเอกประวิตรก็เข้าแถวรอใช้สิทธิ์เช่นกันนะคะ
โดยจะรักษาความปลอดภัยบริเวณ หน่วยเลือกตั้งนะครับก็มีทั้ง สักครู่นะครับพอดีมีประชาชนที่จะพูดคุยกับ พูดคุยกับทางพลเอกประวิตรนะครับ
โดยพลเอกประวิตรนะคะได้ ให้ประชาชนเนี่ยต่อคิวข้างหน้าก่อนนะคะ
ตัวอย่างอะไรคะ ข้างหน้าก็มีค่ะ ข้างในหน่วยก็มีแต่ตอนนี้คนมันเยอะ ข้างหน้าในที่ประตูรั้วเลยค่ะใหญ่ๆ
นอกจากนี้ก็ ต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ
มายังมายัง เดี๋ยวเดี๋ยวเอานู้นมาเอานู้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
สวัสดีแฟนเพจ The Room 44 นะครับใครที่เข้ามาตอนนี้นะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับเพจ The Room 44 นะครับเราออกอากาศพร้อมกันครับ3ช่องทางนะ Facebook YouTube TikTok The Room 44
อาจจะต้องรอนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้ประชาชนต่อคิว มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นจำนวนมากนะคะคุณผู้ชม ย้ำคุณผู้ชมอีกสักครั้งหนึ่งวันนี้ใครยังไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งนะคะไม่ได้ไปเลือกตั้งล่วงหน้าวันนี้สิ่งที่คุณผู้ชมต้องเตรียม อย่างแรกเลยบัตรประชาชนนะคะหากไม่มีบัตรประชาชนตัวจริงนะคะคุณผู้ชมไปที่แอปพลิเคชันไทย ID ได้นะคะเพื่อที่จะเข้าไป ดูบัตรประชาชนแบบอิเล็กทรอนิกส์ค่ะคุณผู้ชมสามารถมาใช้ยืนยันตัวตนได้ที่หน้าหน่วยเลือกตั้งนะคะคุณผู้ชมไม่สามารถที่จะถ่ายภาพ หรือว่าแคปภาพมาได้ต้องเปิดในแอปพลิเคชันไทย ID เท่านั้นกรณีที่ลืมบัตรประชาชน บัตรประชาชนสูญหายสามารถใช้แอปพลิเคชันนี้ได้นอกจากจะต้องมีบัตรประชาชนแล้วค่ะคุณผู้ชมในการเลือกตั้งคุณผู้ชมจะต้องรู้ลำดับที่ของตนเองนะคะในเขตเลือกตั้งไปตรวจสอบได้นะคะหากใครใช้ สมาร์ทโฟนใช้แอปพลิเคชันอยู่แล้วเนี่ยนะคะตรวจสอบได้ที่ Smart Vote ค่ะคุณผู้ชมเข้าไปเลยมันจะมีไอคอนนะคะปุ่มให้เลือกว่าการ เลือกตั้งสสกดเข้าไปก็จะ ลิงก์ไปกับเว็บไซต์ของกรมการปกครองผู้ชมเข้าไปใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักได้เลยก็จะบอกว่าคุณผู้ชมชื่ออะไรอยู่ลำดับที่เท่าไหร่เขตเลือกตั้งที่เท่าไหร่สะดวกมากๆนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากมา เปิดหา
ตอนนี้นะครับคนที่รอต่อคิวที่จะเข้าไปยังด้านในคูหาเนี่ย
ลำดับบัญชีรายชื่อของตัวเองด้านหน้าหน่วยเลือกตั้ง ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้ สำหรับใครที่ไม่มีสมาร์ทโฟน
ค่อนข้างที่จะ มีจำนวนมากนะฮะตั้งแต่ก่อนเวลา
นะคะคุณผู้ชมก็
8 นาฬิกา
สามารถที่จะมาตรวจสอบ
ที่ประชาชนที่อยู่เขตวังทองหลาง 1นะฮะก็มายืนรอต่อ
ลำดับรายชื่อนะคะคุณผู้ชมที่ ด้านหน้าของหน่วยเลือกตั้งได้ก็จะมีประกาศของคณะกรรมการการเลือกตั้งติดเอาไว้อยู่นะคะ
คิวนะครับ ซึ่งจากกำหนดการตอนแรกเนี่ยพลเอกประวิตรเนี่ยจะเดินทางมา ณยังหน่วยเลือกตั้งที่ 11 แห่งนี้ในเวลา 8 นาฬิกานะครับ แต่ ถึงเวลาก็เดินทางมา ที่ 8:04 ด้วยกันนะครับ
สำหรับสิ่งที่ทางกกต.เน้นย้ำนะคะคุณผู้ชมนั่นก็คือเรื่องของการทำผิดกฎหมายการเลือกตั้งนะคะ ซึ่งหน้าหน่วยค่ะก็มีการติดประกาศไปด้วยนะคะเกี่ยวกับความผิดที่อาจจะเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง มีความผิดตามกฎหมายนะคะคุณผู้ชมอย่างเช่นการใช้บัตรอื่นที่ไม่ใช่บัตรเลือกตั้งนำบัตรเลือกตั้งออกไปจากที่เลือกตั้งจงใจทำเครื่องหมายเพื่อเป็นที่สังเกตในบัตรเลือกตั้ง
วันนี้นะฮะ การแต่งกายของลุงป้อมนะฮะก็ใส่
ถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนแล้วอันนี้ก็มีความผิด
กางเกงยีนเสื้อเชิ้ตรองเท้าผ้าใบนะครับ
นำบัตรเลือกตั้งไปใส่ในหีบโดยไม่มีอำนาจหน้าที่นำบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนแล้วแสดงต่อผู้อื่นอันนี้ก็มีความผิดเช่นกัน
ตามสไตล์ด้วยความคล่องแคล่วนะฮะในการเดินทางมายัง
หรือว่าจงใจทำให้บัตรเลือกตั้งชำรุดเสียหายหรือให้เป็นบัตรเสีย
หน่วยเลือกตั้งที่ 11 นะครับเพื่อเตรียมที่จะ ใช้สิทธิ์นะฮะ
หรือทำบัตรเสียให้เป็นบัตรที่ใช้ได้ก็ถือว่ามีความผิดนะคะคุณผู้ชมต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ
บุคคลธรรมดาทั่วไปนะคะวันนี้พลเอกประวิตรแต่งตัวสดใสเลยนะคะใส่เสื้อสีชมพูใส่กางเกงยีนใส่รองเท้าผ้าใบยิ้มแย้มแจ่มใสตั้งแต่เช้าออกจากเดียวเลยนะคะแล้วก็กำบัตรประชาชนเอาไว้ในมือเตรียมที่จะเข้ามาในเขตเลือกตั้งนะคะซึ่งตัวท่านเองที่รู้ลำดับเลขที่อยู่แล้วนะคะว่าลำดับเลขที่เลือกตั้งของใครอยู่ในลำดับเลขที่เท่าไหร่ ในหน่วยเลือกตั้งนี้นะคะมีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด710คนด้วยกันนะคะ ในบริเวณที่คุณผู้ชมได้เห็นภาพรวมนะคะก็พลเอกประวิตรเองเนี่ยนะคะจะไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน 10 นาที
แกมาตอนแต่งเบอร์4
ตอนนี้แต่
สีกา
คุณผู้ชมคะถ้านับเวลานะคะจากที่ทางพลเอกประวิตรเดินทางมาถึงสวนวังทองหน่วยเลือกตั้งที่ 11 นี้เมื่อเวลา 8:04 น.ณ ขณะนี้ 8:19 น.แล้วนะคะพลเอกประวิตรก็มาเข้าคิวยืนรอตรงนี้เนี่ยค่ะประมาณ 15 นาทีแล้วนะคะคุณผู้ชม วันนี้ก็มีกองทัพสื่อมวลชนนะคะคุณผู้ชม มารอทำข่าว การใช้สิทธิ์ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณด้วย
เข้ามาดูความโปร่งใสของผู้รับความสนใจและจากเสียงนะคะ ใช้เวลาเป็น10นาทีเหมือนกันนะคะที่จะมาเข้าคิวรอเพราะว่ามีผู้มาใช้สิทธิ์สังเกตเห็นหลายคนที่อยู่ข้างหน้า
นั่นจะถือเป็นทางเข้านะคะของหน่วยเลือกตั้งค่ะ
ท่านก็ใส่เสื้อสีชมพูอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นกันอยู่นี่นะคะแล้วก็ค่อนข้างสดใส
ซึ่ง
ของสื่อมวลชนในเวลานี้นะคะแต่ว่า
ที่เดินทาง
ค่อนข้างระวังเรื่องของการ
เลือกตั้งที่
เลือกตั้งนะคะและนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะคะในการใช้สิทธิ์ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีที่เขตเลือกตั้งที่5หน่วยเลือกตั้งที่11สะพาน2กรุงเทพมหานคร
มีการเดินทางที่จะมาเดินทาง
โอเคไหมพี่ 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 โอเคไหม ครับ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  อยู่อย่างนี้นะลำบากเลยนะ
ฮัลโหล นอกจากประชาชนนะฮะที่เดินทางมา ใช้สิทธิ์ในวันนี้นะฮะ
พร้อมนะ
กองทัพสื่อมวลชนนะฮะก็ เดินทาง
โดยขณะนี้นะคะเราอยู่ที่เขตเลือกตั้งที่ 5 นะคะ กรุงเทพมหานคร เขตเลือกตั้งสำหรับหน่วยเลือกตั้งที่ 11 นะคะ เขต วังทองหลาง โดยวันนี้นะคะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะ แคนดิเดตนายกพรรคพลังประชารัฐเนี่ยได้เดินทางมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะคะที่ เต็นท์สวนหลวง สวนวังทองหลาง1นะคะที่ปากซอยลาดพร้าว1โดยรายชื่อของพลเอกประวิตรเนี่ยอยู่ลำดับที่ 470 นะคะ ขณะนี้พลเอกประวิตรก็ได้ยืนต่อคิวใช้สิทธิ์ใช้เสียงอยู่
ไปบ้างแล้วนะคะขณะเดียวกันก็ยังมี อีกหลายคนเลยที่ยังรอเข้าคิวค่ะซึ่งก็รวมถึงพลเอกประวิตรด้วยเช่นกันนะคะวันนี้มาในเสื้อเชิ้ตสีชมพูสดใสค่ะสวมกางเกงยีนสีดำแล้วก็รองเท้าผ้าใบนะคะ
โดยมีประชาชนในพื้นที่ที่มาใช้สิทธิ์ในจำนวน 470 คนนะคะ
เกาะติดทำข่าวแล้วก็อาจจะมีการสอบถามว่าเป็นอย่างไรรู้สึกอย่างไรกับการใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันนี้ค่ะ พอสมควรเลยที่มา รอทำข่าวในวันนี้นะคะ
ค่ะและนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นณตอนนี้ค่ะกับ การใช้สิทธิ์เลือกตั้งของพลเอกประวิตรค่ะ
เดินมา
พัดพอ
ทางเข้า ประมาณ
เดี๋ยวโปรดิวเซอร์เดี๋ยว
คือ
ฮัลโหล
จะได้เสียง ประชาชนเยอะจัง คุณผู้ชมคะในมือของคุณประวิตรตอนนี้เตรียมบัตรประชาชนขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วก็จะมีกระดาษเล็กๆสีขาวค่ะคุณผู้ชมที่ทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะเขียนเอาไว้นะคะ ว่าอยู่ เขตเลือกตั้งที่เท่าไหร่ลำดับที่เท่าไหร่ก็จะ ก็เดี๋ยวจะมายื่นกับทาง กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งกกตค่ะ หน่วยนี้นะคะคุณผู้ชมหน่วยเลือกตั้งที่ 11 ของสะพาน2เขตวังทองหลางเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นหน่วยเลือกตั้งที่ทางพลเอกประวิตรนะคะ มา ใช้สิทธิ์